สบู่น้ำผึ้งไวน์แดง สบู่ก้อนนี้คุณผู้หญิงชอบ เพราะนอกจากจะมีกลิ่นหอมมากกว่าสบู่สีอื่นๆแล้ว ยังมีส่วนผสมหลักคือไวน์แดง ไวน์แดงดียังไง ไวน์แดงมีสารต้านอนุมูลอิสระครับ จะช่วยดีท็อกผิวอย่างอ่อนโยน จึงลดริ้วรอยความหมองคล้ำ ลดฝ้า ลดกระ รอยเหี่ยวย่น อันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ท่านดูอายุมากกว่าวัย เมื่อใช้ต่อเนื่องผิวจึงดูสดใสอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติ แน่นอนครับยังผสม shea butter และน้ำผึ้งด้วย จึงช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้านจึงดูสดใสยิ่งขึ้น สัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ จนอาจลืมโลชั่นหลังอาบน้ำไปเลย สบู่มิสดีทุกก้อนใช้น้ำมันจากธรรมชาติด้วยกระบวนการผลิตแบบเย็น เพื่อคงคุณค่าส่วนผสมธรรมชาติไว้ให้ได้มากที่สุด ปราศจากสารเพิ่มฟอง สารฟอกขาวสเตียรอยด์เด็กสตรีมีครรภ์ก็สามารถใช้ได้ ไม่ต้องกังวล รักธรรมชาติ รักผิว รักสุขภาพต้องใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ดีต่อคุณดีต่อธรรมชาติ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID Mr. D Dong Line ID Mr. D Dong 2 Line ID Mr. D Dong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr. D นะครับอ่ะมาดูเรื่องที่ผมว่าท่านหลายท่านกังวล เพราะมันมีข่าวนะฮะเรื่องของแถลงการรัฐสภายุโรป เมื่อวานนะฮะ เมื่อวานนี้นะเผยแพร่มาเนี่ยข่าวหลักๆก็มาทาง VOA คือ Voice of America สาขาไทยเนี่ยนะครับ นะรายงานออกมาแล้วสื่อหนึ่งก็นะเอาไปเผยแพร่ ก็เป็นเรื่องของการลงมติแสดงท่าทีนะฮะของรัฐสภายุโรป ด้วยเสียงสนับสนุน 482 เสียงต่อ 57 เสียง นะฮะ68 เสียงนี่งดออกเสียงนะครับ ประเด็นก็คือรัฐสภายุโรปนี่เขาเรียกร้องให้กรรมาธิการยุโรปใช้ ความตกลงการค้าเสรีเพื่อกดดันไทย นะครับในประเด็นเนี่ยครับ1ปฏิรูปกฎหมาย112นะครับ ปล่อยตัวนักโทษการเมืองนะยับยั้งเนรเทศชาวอุยกูร์ อ่านข่าวแค่นี้เอาแค่ตรงนี้นะถ้ามันเอาแค่บรรทัดนี้แล้วท่านอ่านแล้วก็ ทุกตัวอักษร ความหมายมันก็บอกอยู่แล้ว นะครับ พอเลอะเทอะ แล้วได้ยังไงนะบังครับเนี่ยลงมติไม่ใช่เป็นลงมติไปขึ้นนะฮะที่บอกว่า จะใช้ข้อตกลงการค้าเสรีบีบไทยเรื่องอุยกูร์เนี่ย ที่เขาลงมติกันเนี่ยนะครับเป็นข้อเรียกร้องเห็นไหมครับ เห็นไหมในข่าวก็บอกเป็นข้อเรียกร้องให้คณะกรรมการยุโรป เรียกร้องก็แปลว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็แล้วแต่ นะคือ คณะกรรมการยุโรปเนี่ยก็เป็นคณะกรรมการที่เป็นฝ่ายบริหารนะเหมือนคณะรัฐมนตรี ของเราอะนะของ EU เขา คำถามก็คือว่า EU เนี่ยเขามีประธานาธิบดีชื่ออะไร มีไหมไม่มีเห็นไหมฮะ พอคิดแค่นี้ท่านก็นึกออกแล้วองค์กรนี้มันเป็นองค์กรประมาณไหน นะครับแต่ถ้าเยอรมันประเทศเยอรมันนะครับ ประณามไทยจะใช้กฎหมายอันนี้ครับมันจะเริ่มเฮ้ยเป็นรูปธรรม แต่ถ้าเป็น EU เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ล้วนๆเลยนามธรรม นะครับเนี่ยฮะก็ลักษณะอ่านข่าวท่านก็เห็นแล้วว่าเรียกร้องให้ใช่ไหม เรียกร้องนะไม่ใช่กำหนดให้หรือลงมติให้ไม่ใช่ เรียกร้องให้แล้วก็ให้ใครให้คนอื่นด้วยกรรมาธิการ EU รุ่นกรรมการยุโรป EU นี่แหละครับใช้ข้อความตกลงการเสรีเพื่อกดดันไทยซึ่งเขาจะทำหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภานี้นะ นะครับรวมทั้งเรื่องปฏิรูปกฎหมาย112เรื่องการเนรเทศ อุยกูที่ว่านี่ก็ไม่ได้หมายถึงอุยกูที่ไปแล้วอันนั้นไปดีแล้ว เห็นไหมครับรัฐสภายุโรปก็ไม่ได้ประท้วงเรื่องนั้น ประเด็นคืออุยกูเนี่ยเขาที่เขาเรียกร้องข้อหาเรื่องเนรเทศชาวอุยกูเนี่ยเขาบอกว่ายับยั้งการเนรเทศชาวอุยกู คือเราส่งไปแล้วยับยั้งไม่ได้แล้วเข้าใจไหมฮะถ้าพูดถึง40กว่าคนเนี่ยที่ผ่านไปแล้วเนี่ย เขาหมายถึงอุยกูที่ยังอยู่ในไทยซึ่งขณะนี้ยังมีอุยกูอีก8คนนะครับที่ถูกคุมขังอยู่ในประเทศไทย ความหมายก็คือ8คนนี้ไม่ได้หมายถึง40คนนั้นเพราะฉะนั้นสภา EU เนี่ยไม่ได้พูดถึง40คนที่ว่านั้นเลยจะไปอ้างบอกที่เขาลงมติก็เพราะเราส่ง EU กลับไปไม่ใช่ ประเด็นคือไอ้ตัวนั้นอ่ะพวกนั้นอ่ะ สุขสบายแล้วไม่มีปัญหาแต่เขาเป็นห่วง8คนนี้จะส่งไปอีกก็เลยกลายเป็นยับยั้งในประเทศชาวอุยกูร์ก็เหลืออีก8คนที่อยู่ซึ่ง8คนนี้ มีโทษอาญาอยู่ในเมืองไทยครับ นะครับหลบหนีเข้าเมืองและหลบหนีด้วยก็โดนไป7ปีก็ยังต้องขังอยู่นะในเรือนจำเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะส่งกลับจีนจะเนรเทศชาวอุยกูร์ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเนรเทศหรือเปล่าจะใช้คำว่าเนรเทศหรือเปล่านะอุยกูร์เนี่ย ส่งกลับบ้านนี่เรียกว่าเนรเทศไหม ไม่รู้นะ สองสามเรื่องนี้แต่ประเด็นก็คือว่าทำไมต้องเข้าใจโครงสร้างก่อน คือ EU คืออะไร EU ก็คือการพยายามรวมตัวของประเทศต่างๆในยุโรปมาเป็นสมาชิก นะครับเพื่อจะจัดตั้งเป็นเรียกว่า ประเทศขนาดใหญ่บริหารกันไหนคือโครงสร้างเนี่ยเราอาจจะเห็นสหรัฐทำตัวนี้ สหรัฐนี่คือหลายๆรัฐนะครับมารวมกัน Union State เนี่ย United States นี่คือการรวมรัฐคำว่าสหรัฐคือสห รวมรัฐนั่นแหละ นะสหรัฐนี่เคยทำสำเร็จเรื่องนี้คือการรวมหลายๆประเทศเข้ามาเป็นสหรัฐ นะซึ่งเขารวมกันมาตั้งแต่นานแล้ว และโครงสร้างของยุโรปกับสหรัฐมันไม่เหมือนกันไง เพราะสหรัฐนี่ถือได้ว่าเป็นประเทศใหม่ที่เกิดขึ้นรากเหง้าของ เรียกว่าสังคมรากเหง้าของประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมันก็เพิ่งเกิดรัฐต่างๆเท็กซัสนี่แต่ละเมื่อก่อนก็เป็น เหมือนกับเป็นรัฐต่างๆเกิดขึ้น ในสหรัฐ นะครับแล้วมันยังเกิดขึ้นได้ไม่ทันไร ก็มีการคุยกันเรื่องรวมตัวนู่นนี่นั่นแล้วก็รวมแล้วก็ขยายมาจนเป็นสหรัฐทุกวันนี้ก็เป็นลักษณะการปกครองที่เป็นสหรัฐ เนอะไหมฮะหรือสหภาพก็ได้เอาแล้วแต่ นะลักษณะอย่างเงี้ยนะทีนี้ EU เนี่ยเกิดมาก่อนยุโรปเนี่ยโอ้โหแต่มันโครงสร้างมันต่างกับสหรัฐเยอะแยะเลยใช่ไหมครับท่านผู้ฟัง เพราะแต่ละประเทศใน EU เนี่ยในยุโรปเนี่ย ก็เกิดรากเหง้าลองไล่ประวัติศาสตร์ไปดูเลยในอดีตก็เคยเป็นศัตรูรบกันไปรบกันมาฆ่ากันไปฆ่ากันมานะทำสงครามกันไม่รู้กี่ครั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง นะฮะรบกันขนาดนั้นแหละ แล้วแต่ละประเทศก็มีรากเหง้าประวัติศาสตร์ตัวเองไม่เหมือนกันเลยบางประเทศมีกษัตริย์บางประเทศไม่มี ใช่ไหมฮะ นะแต่ว่าเขาพยายามที่จะรวมตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่รู้ไหมฮะ1958 หลังสงครามโลกไม่นานก็มีการคุยกันเรื่องรวมตัวนี้ แล้วเนี่ยถึงจะเป็นเรื่องเป็นรูปเป็นร่างมาเป็น EU เป็นสหเป็น เขาเรียกว่าสภา EU เนี่ยไม่นานนี้เองแต่สุดท้ายอังกฤษก็แยกออกไปอีก เห็นไหมครับ ทีนี้ตัวเนี้ยมันยังเป็นรูปธรรมอยู่เลย ไอ้มันเป็นนามธรรมอยู่เลยยังไม่เป็นเรียกว่าสภาที่เรียกว่ามีอำนาจในการบังคับอะไรอย่างนั้นชัดเจนนะครับแต่ละประเทศที่รวมกันก็รวมกันด้วยเงื่อนไขทั้งนั้น นะครับแล้วก็พูดให้ฟังว่าสภา EU เนี่ยนะฮะ รัฐสภา EU เนี่ยสมาชิกเนี่ยนะครับ โครงสร้างนะ ก็มาจากประเทศที่อยู่ใน ยุโรปที่เขาเป็นสมาชิก EU บางประเทศก็ไม่รวมก็แล้วแต่อังกฤษก็แยกไปแล้ว นะครับทีนี้พอประเทศเขารวมปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่าประชาชนเขาต้องลงมติเรียกว่าเข้าไปกาเลือกตั้งในสองครั้ง ครั้งแรกก็คือเลือกรัฐบาลตัวเองอ่ะ เยอรมันก็เลือกฝรั่งเศสก็เลือกไปรัฐบาลตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยเลือกอีกครั้งหนึ่งก็เลือกรัฐสภายุโรป นะก็เรียกว่าไปตั้งเป็นสภาอยู่ที่ยุโรปแต่ในที่สุดท่านเห็นไหมมันเป็นลักษณะเหมือนรัฐบาลซ้อนเข้าไปอีกที สภาที่แท้จริงของรัฐบาลในแต่ละประเทศก็คือสภา ของเขาเองอ่ะเหมือนบ้านเราอ่ะ เนี่ยมันก็มีอาจจะมีสภาเอเชียแต่สุดท้ายกูต้องฟังอุ้งอิงอ่ะถูกไหม เหมือนกัน ลักษณะอย่างนั้นนะครับก็เป็นการเลือกจากสมาชิกนะครับประชาชนที่อยู่ในเรียกว่าสมาชิกรัฐสภา คือตัวนี้ดำเนินการเลือกตั้งของพลเมืองยุโรปเนี่ยเขาเลือกกันมาตั้งแต่ปี 22นู่นน่ะท่านฟัง ล้มลุกคลุกคลานกันมานะครับ สุดท้ายเนี่ยครับเริ่มแรกก็ประชาชนประเทศต่างๆเขาคึกคักกันดี การรวม EU ก็คึกคักกันดี <laughs> ผ่านเวลานานไปเริ่มครับจนกระทั่ง ปี 42 นี่ปรากฏว่าคนที่ไปกากบาทเลือกตั้งมันก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับปี 42 นี่ เหลือน้อยกว่า 50% และปี 57 เนี่ยตามที่ผมมีสถิติก็คือ 42.45 นี่คือประชากรที่เขาไปเลือกสมาชิกสภา EU ที่ว่าเนี่ย ท่านเห็นไหม ไม่ถึงครึ่งของยุโรป ไม่ได้สะท้อนเสียงประชาชนแล้วครับทุกวันนี้ ก็กลายเป็นนี่ไง คนที่สนใจการเมืองไงคนที่เนี่ยบรรดานักอีเวนต์ทั้งหลายเนี่ยแหละ นะครับก็เป็นโอกาสของนักกิจกรรม การเมือง ตอนนี้ เมื่อประชาชนส่วนใหญ่เขาเริ่มจะไม่สนใจแล้ว เวลาเลือกตั้งสภา EU เขาก็ไปเลือกไม่ถึงครึ่งเพราะฉะนั้นสภา EU ทุกวันนี้มันไม่ได้สะท้อนเสียงประชาชนยุโรป ซึ่งประชาชนยุโรปวันนี้นะครับแนวโน้มเนี่ยไปทางอนุรักษ์นิยมนะเขาไม่เอาแล้วนะพวกลี้ภัยอ่ะ แต่สภา EU เนี่ยมันก็จะมีพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยว่างงานไม่มีอะไรทำก็ตั้งกัน <laughs> นะจัดอีเวนต์กันใครล่ะครับ NGO ทั้งนั้นแหละใช่ไหมไอ้พวกว่างพวกเนี้ย ไอ้คนที่ไปเลือกทุกวันนี้ก็ NGO เลือกกันตะบี้ตะบันแต่ประชาชนส่วนใหญ่วันนี้เขาเบื่อแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะไปกันถึงไหนแต่ว่าเขาพยายามจะทำต่อไปเรื่อยๆ นะในวันหนึ่งก็อาจจะรวมได้สำเร็จ ซึ่งวันนี้ยังไม่สำเร็จ นะยังรวมกันเป็นประเทศไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นไอ้รัฐสภา EU เนี่ยผมบอกให้ฟังก็ นะหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เสียงสะท้อนของประชาชนยุโรปอย่างแท้จริงท่านผู้ฟัง ก็เป็นสภาลิเกก็ว่าไป เดี๋ยวจะพูดให้ฟังเป็นลิเกยังไง แต่ตอนนี้มันก็เป็นสภาอย่างนี้แล้วลงมติว่าไปฮะนะสภา EU เนี่ยนะท่านบังคับไม่มีอำนาจออกกฎหมาย ที่เป็นผลบังคับใช้อย่างจริงจังในประเทศต่างๆนะครับนะอำนาจการบริหารเป็นคณะกรรมการยุโรปที่ว่านั่นแหละแล้วการบริหารนี่ก็เป็นกฎหมายกว้างๆนะซึ่งกฎหมายแต่ละอันเนี่ยจะทำได้ก็ต้องเห็นพ้องกับสมาชิกในแต่ละประเทศด้วยแล้วถ้าประเทศอื่นก็ไม่เห็นพ้องเขาไม่ทำ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็เหลวไหลครับท่านผู้ฟัง นะครับส่วนใหญ่เนี่ยตอนเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของงบประมาณอย่างเงี้ยเรื่องยูเครนเนี่ย นะเพราะ EU เขารวมกันแล้วช่วยยูเครนไงเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณอันเนี้ยสภานี้ก็จะมีน้ำหนักหน่อยเพราะหลายประเทศเขาเห็นด้วยจะเอาด้วย นะแต่หลายเรื่องอ่ะที่คุณประชุมกันแล้วคุณก็บอกจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ก็แล้วแต่มึงอ่ะไม่มีใครเขาเอาด้วย <laughs> เข้าใจป่ะมึงก็ลงมติไปเป็นข้อเรียกร้องเนี่ยที่ผมเห็นพูดให้ฟังเนี่ย นะแล้วก็เนี่ยจะยกเลิก112เนี่ยสิทธิมนุษยชนก็แล้วแต่นะครับเป็นเรื่องของสภาเป็นเรื่องของส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ NGO ทั้งนั้นนะ ที่เข้าไปวุ่นวายอยู่กับสภา EU เนี่ยครับประธานาธิบดีมันก็ไม่มี คณะครม.อยู่ไหนไม่มีแล้วใครจะปฏิบัติท่านผู้ฟัง นะโครงสร้างเขาเป็นอย่างนี้ นะครับเป็นกฎหมายกว้างๆนะถ้าจะออกมาก็ต้องประกอบด้วยความเห็นพ้องของพวกสมาชิกด้วยนะครับโดยเฉพาะนโยบายด้านการต่างประเทศนะท่านฟังนะ ก็ยังเป็นนะครับเป็นหน้าที่หลักของรัฐบาลในแต่ละประเทศเขาไม่ได้เอาตัวนี้เป็นสำคัญนะครับเขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์ทางการเมืองอย่างหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถามว่าไม่มีผลเลยใช่ไหมก็ไม่ใช่ถามว่ามีผล 100% อันตรายมากไม่ใช่ มันก็มีผลเรียกว่าเนี่ยฮะเขย่านะเรียกร้องแล้วถ้าเกิดรัฐบาลไหนมันเห็นด้วยแต่คิดว่ายากเรื่องแบบนี้ นะท่านฟังพูดให้ฟังอย่างนี้ ทีนี้ท่านฟังครับประเด็นมันก็คือว่า สภา EU เนี่ยเขาไปลงมติเรื่องพวกนี้ได้ยังไงซึ่งทั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องอะไรของเขาแล้วก็อยู่ไกลมาก และเขาอยู่ไกลมาก นะฮะก็มีความยินดีต่างๆนานาของบรรดาพลพรรคสีส้มทั้งหลายอย่างเนี้ย อย่างคนที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้อย่างอานนท์นำพาเขาก็มีความหวังกับตรงนี้ นะฮะเรียกว่าสรุปว่าเนื้อหาในการพูดคุยกันเนี่ยผมเอาจาก ที่อานนท์นำพาเนี่ยเขาโพสต์นะฮะก็บอกว่า เนื้อหาที่คุยกันทั้งหมดในสภา EU ก็เป็นหนึ่งฮะเรียกร้องให้ยกเลิกแก้ไขมาตรา 112 นะครับซึ่งเคยพูดให้ฟังแล้วบริบทเมืองไทยกับฝรั่งมันไม่เหมือนกันคุณก็ไปถามฝ่ายอนุรักษ์เมืองไทยดูก็แล้วกันว่าเขายอมป่ะ ใช่ไหมถ้าประชาชนไทยเขาไม่ยอมเนี่ยครับ มันก็คือมึงอย่าเสือกอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นเรื่องของเขาอ่ะนะอ่ะสองครับเรียกร้องให้ปล่อยตัวอานนท์อ่ะ ทีนี้อันเนี้ยมันเป็นระบบกฎหมายไทย นะครับกฎหมายไทยเมื่อกฎหมายมันมีอยู่ แล้วคุณเนี่ยนอกประเทศคุณจะมาเสือกอะไรกับกฎหมายไทยเขามีอยู่เขาบังคับใช้เขาไม่ได้ไปละเมิดตรงไหนเลยมันเป็นไปตามกฎหมายคุณดูแต่ละเรื่อง นะไปกลั่นแกล้งที่ไหนมันมีกฎหมายตั้งอยู่ก่อนแล้วคนพวกนี้ก็วิ่งไปชน ไม่ใช่ว่าเอากฎหมายไปแกล้งเขาไม่ใช่เขาวิ่งไปชนแล้วทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนกฎหมายครับ นะฮะแล้วก็คุณมาเรียกร้องแบบนี้มันใช่ไหม นะ แล้วก็พูดถึงศาลรัฐธรรมนูญที่ยุบพรรคก้าวไกลด้วยอานนท์บอกงี้นะในการพูดถึง <laughs> 44 สส ลูกเกดโตโต้รัชนกนะที่โดนคดีกฎหมายมาตรา112ด้วยนี่อานนท์บอกให้ฟังนะ ว่ารัฐสภา EU เนี่ยเขาคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะแล้วก็ประณามการส่งตัวกลับจีน อุยกูกับจีนด้วย สรุปนี่มันเรื่องภายในของเราทั้งนั้นเลยแล้วมันไปโผล่สภายุโรปได้ยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยสภายุโรปทุกวันนี้ เมื่อประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่สนใจพรรคการเมืองทั้งหลายนะไอ้คนที่เลือกเข้าไปก็คือนักกิจกรรม ก็ไปเป็นอีเวนต์เนี่ยเหมือนเราเนี่ยไอ้พรรคส้มที่อยู่ในสภาเราทุกวันนี้มันก็เป็นพรรคการเมืองอีเวนต์อย่างที่เห็นเนี่ย เคลื่อนไหวกิจกรรมจนหน้ามืดนะครับไม่ได้เคลื่อนไหวเพื่อให้เกิดนะผลพ้องอะไรกันเป็นรูปธรรมใดๆก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็โหวตกันไปในสภา EU เนี่ยฮะมันก็เป็นอีเวนต์เพื่ออะไรต่างๆแล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับ NGO ที่ไหนเอาบ้านเรานี่ไง ส่งประเด็นไป ใช่ <laughs> ไหม ก็เชื่อมอยู่แล้ว นะครับUNHCR ก็เชื่อมกับยุโรปอยู่แล้วเชื่อมกับสหประชาชาติอยู่แล้วไอ้พวกนี้มันเป็นหน่วยอีเวนต์ของเขา และพวกนี้นะบอกให้ฟังนะเอาจริงแม่งก็ไม่เอา เชื่อป่ะอีเวนต์แล้วอีเวนต์อะไรหาเงินบริจาคหาแดกครับท่านผู้ฟังการเคลื่อนไหวเหล่านี้เดี๋ยวมีคนบริจาค ไอ้ตัวบริจาคใหญ่สุดก็สหรัฐนี่สมน้ำหน้าแล้วนะตอนนี้สหรัฐเขาตัดงบประมาณในพวกนี้ไปเยอะนะ สหรัฐก็ใช้องค์กรเหล่านี้เคลื่อนไหวทางการเมือง นะถ้าต้องการให้มันเคลื่อนไหวเรื่องอะไรมันก็ใส่เงินมาพวกนี้ก็เคลื่อนไหวทางสังคมเพื่อกดดันทางการเมืองเนี่ยครับมันก็เชื่อมโยงกันไปแบบนี้จนตอนนี้ลามไปอยู่รัฐสภายุโรป ทั้งหมดทั้งปวงเราเห็นภาพอย่างนี้เราก็เห็นนะครับอย่างตาเท้งนะล่าสุดก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวไม่น่ากลัวหรอกเท้งครับผมบอกให้ฟังผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สะท้อนหลายเรื่องรัฐบาลประนามไทยรัฐบาลไม่ยึดหลักสิทธิมนุษยชนเห็นไหม มันรับลูกกันไปเป็นทอดๆเลยนะแล้วสิ่งที่ทำทุกวันนี้ท่านดูดิ อันนี้ต่างประเทศเสือกเรื่องของเราเอาไปลงมติ เป็นทางการเกิดขึ้นหรือไม่ผมไม่เกิดหรอกผมไม่เกิดเรียกร้องอย่างเงี้ย มันก็เรียกร้องมาไม่รู้กี่เรื่องแล้ว นะครับทีเรื่องคนเสื้อแดงโดนยิง กลางถนนเนี่ย นะเงียบกิ๊บ รัฐสภายุโรปเงียบกิ๊บ องค์กรสิทธิมนุษยชนเงียบกิ๊บ เพราะอะไรครับท่านฟังครับเพราะอะไรครับ เพราะแม่งเป็นสลิมไง <laughs> แต่พวกนี้ท่านดู หน้าตาย้อนไปดูฮะสลิมทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ฟัง ล้อเล่น ลิเกหลงลงกันทั้งนั้น ไม่ต้องไปตื่นเต้นแล้วครับสำหรับเรื่องนี้นะรัฐสภายุโรปอ่ะ หรือไม่ท่านจะดูอันนี้ นี่ล่าสุดนะก่อนหน้าที่จะลงมติเรื่องเราเนี่ยเขาลงมติเรื่องอะไรรู้ไหม ยึดทรัพย์รัสเซียหาเงินช่วยยูเครน <laughs> เนี่ยลงมติ ป่านนี้รัสเซียแม่งโดนยึดทรัพย์ไปแล้วแต่ปรากฏว่าสุดท้ายต้องฟัง อันนี้คือเดือนอะไรนะอันนี้คือเดือนมีนาคมนะฮะปรากฏสุดท้าย สุดท้ายครับ ไอ้เมื่อกี้นะไอ้ที่ลงมติ นะหาเงินช่วยยูเครนยึดทรัพย์รัสเซียเนี่ยเดือนมีนาคมใช่ไหมฮะ อันนี้ถัดจากนั้นไม่กี่วันท่านผู้ฟัง นะไอ้ทรัมป์ก็เรียก <laughs> ชาเลนสกี้ไปด่า นะ เนี่ยท่านฟัง ขนาดว่าจะยึดทรัพย์รัสเซียเอา <laughs> มันเพ้อเจ้อไว้ท่านฟังนะ แล้วจะมาอะไรนะ เรื่อง FTA ไทย ก็เรียกว่าเป็นแต่ถามว่ามีผลไหมมันเหมือนสายลมที่พัดผ่านนะครับท่านฟังครับมันเข้าหูประเทศต่างๆใน EU แต่เขาจะขยับเขยื้อนตรงนี้ นะไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของใครนะไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของโลกไม่ใช่มนุษยธรรมอะไรทั้งนั้น เมื่อสภา EU เนี่ยมีลักษณะท่าทางจัดอีเวนต์ลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเปิดซองนะฮะเปิดซองประมูล ประเทศไหนเนี่ย นะฮะคิดว่าจะเอาประเด็นนี้ไปใช้ประโยชน์โจมตีประเทศเรามันก็จะคว้าเอาไป แล้วอ้างวันนี้นะครับมติสภา EU เนี่ย ผมก็เลยขึ้น FTA กับคุณ ทั้งหมดทั้งปวงก็คือเป็นโอกาสที่ทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยมันจะได้มาทำร้ายประเทศไทย นะครับในเชิงการเมืองมันเป็นอย่างนั้นข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ไม่ต้องดัดจริตตอแหล กันมากมาย ความจริงมันเป็นอย่างนี้ไอ้สภาพวกนี้ไอ้การเคลื่อนไหวของ NGO เหล่านี้เป็นเครื่องมือ ของชาติมหาอำนาจเพื่อจะมานะครับหาเรื่องเล่นงานเราทั้งนั้นผมเคยเล่าเรื่องหมูเนื้อแดงไปแล้ว สหรัฐอ้างนะครับ เรื่องว่าเราเรียกว่าทำประมงผิดกฎหมายก็เลย ขึ้น FTA กับเรางด FTA กับเราในสมัยนายประยุทธ์ทั้งที่ประเด็นจริงๆมันก็คือเรื่องไอ้ประยุทธ์ไปโกหกเขาว่าจะรับหมูเนื้อแดงแล้วไม่ทำแค่นั้นเอง ทีนี้ตัวนี้ครับการที่สภา EU เปิดขึ้นแบบนี้ ก็เท่ากับเปิดซอง แค่นั้น แต่ว่าเปิดโอกาสให้ประเทศไหนๆก็ตามที่จะอ้างประเด็นนี้มาเอาเปรียบประเทศเราเนี่ย เขาทำได้ทันที แล้วที่มันน่าโมโหว่าอะไรรู้ไหม ไอ้คนในประเทศนี้ที่เราเห็นหน้าเห็นตาอยู่เนี่ย ทุกวันเนี่ย แม่งก็มีแต่เรื่องอะไรนะอุยกูนะอยากให้อุยกูอยู่ประเทศไทยไอ้พม่าก็จะมาทำบัตรประชาชนให้เขา นะครับไอ้ BRN ระเบิดแม่งก็โทษรัฐบาล นี่ไอ้พวกนี้ สันขวานนะครับ เป็นพวกที่อยู่ในประเทศแล้วเลี้ยงเสียข้าวสุก ไม่ใช่เลี้ยงเสียข้าวสุกไม่ทำงานอย่างเดียว แม่งเอาความบรรลัยเข้าประเทศด้วย เนี่ยครับอย่างตาเท้งพูดเนี่ย ชี้นำเลยเห็นไหม ถามว่าประโยชน์ได้ใคร เนี่ยประเทศไหนที่อยากจะเอาเปรียบเราวันนี้มันก็เอาเนี่ยฮะมติสภา EU มาใช้ทันที เห็นไหมครับแล้วก็คนที่ชงเรื่องนี้ไปเป็นใคร ดูหน้าดูตาดูชื่อดูเสียงแล้วผมก็เห็นว่าคงไม่พ้นกลุ่มสีส้มอ่ะใช่ปะ จะไล่ไหมครับพี่น้องแบบนี้ ถามคำ นี่มันเหมือนกับคนที่อยู่ร่วมบ้านกันกินข้าวกันแม่งคอยจะเผาบ้านทุกวันน่ะ แม่งเรียกชาวบ้านมาเผาบ้านตัวเองเนี่ย ไอ้คนแบบนี้นะ แหมอย่าว่าเลยครับต้องฟังครับ ไม่น่าเลี้ยง นะ ไม่น่าเลี้ยงจันไรประเทศอ่ะบอกให้ฟัง เมื่อกี้นะใครถามว่าไงนะบอกว่ารัฐสภายุโรปไม่มีสิทธิ์ออกกฎหมายใช่ไหมไม่มีอำนาจในการออกกฎหมายท่านฟังครับนึกสภาพท่านฟังนึกออกไหมเขาไม่มีประเทศ รัฐสภายุโรปวันนี้ยังไม่ได้เป็นประเทศชัดเจนนะครับเป็นแค่เหมือนกับรวมตัวกัน เรียกว่าส่วนหนึ่งอ่ะ แต่อีกส่วนใหญ่เลยที่ยังไม่ได้ประกอบกันเป็นประเทศชัดเจนเพราะฉะนั้นนโยบายการออกกฎหมายต่างๆแต่ละประเทศเขาก็ยังมีกฎหมายของเขาเอง ก็จะมีกฎหมายกว้างๆนะครับ อย่างเช่น เรื่องของ AI อะไรเงี้ยเขาก็เพิ่งออกมีลักษณะกฎหมายแต่ว่ากฎหมายเหล่านี้จะต้องประกอบด้วยคนสำคัญก็คือเนี่ยนะฮะกรรมาธิการ มนตรีความของเขาอะกรรมาธิการEU เมื่อกี้ที่ผมพูดได้ฟังนะครับซึ่งตัวเนี้ยกรรมาธิการยุโรปเนี่ยนะกรรมาธิการยุโรปตัวเนี้ย นะครับซึ่งก็ประกอบด้วยตัวแทนของชาติต่างๆเข้ามาตัวนี้ จะรับทำไม่ทำก็อยู่ตัวนี้แต่เขาเนี่ยสภาเนี่ยเสนออย่างเดียวนะครับเรียกร้องให้มันทำแค่นั้นเองจะทำไม่ทำก็ขึ้นอยู่กับประเทศอื่นๆถ้าเขาเห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันว่าเอ้ยอันเนี้ยมันควรเป็นกฎหมายของยุโรปซึ่งทุกประเทศควรจะใช้ร่วมกันเขาก็โอเค ไม่ใช่ว่าสภาออกมาโหวตเป็นกฎหมายอะไรได้ไม่ใช่ครับเป็นแค่นี้ครับเรียกร้องและเดี๋ยวกรรมาธิการ EU ก็รับข้อเรียกร้องนี้ไปพิจารณา ถ้าเขาเห็นว่าเอ้ยมันเป็นประโยชน์กับ EU ทั้งหมดทุกประเทศเห็นพ้องต้องกันในกรรมาธิการนั้นเขาก็โอเคก็เกิดเป็นกฎหมายของ EU ขึ้นมาก็จริงๆมันก็มีหลายฉบับนะครับก็จะเป็นฉบับที่ อย่างล่าสุดในเรื่อง AI เนี่ยเขาก็มีออกมานะครับว่ามีมาตรการอย่างไรหรือเรื่องยูเครนนะฮะลักษณะเนี้ยอย่างเช่นจะอุดหนุนยูเครนไหม ปรากฏว่ายุโรปเขาก็อุดหนุนนะฮะ นะครับแต่กรรมาธิการเนี่ยสภา EU เนี่ยเรียกร้องให้ไปยึดทรัพย์รัสเซียเงี้ย <laughs> กรรมาธิการยุโรปก็บอกไอ้บ้า เรียกร้องบ้าบอคอแตก มันก็เหมือนเข้าใจไหมมันสภาแห่งการเรียกร้อง เรียกร้องเข้าไปถ้าเขาทำได้เขาทำแต่นี่ถามว่ามันไม่มีผลไหมมันก็มีเหมือนกันนะงานเนี่ยฮะมันก็เรียกร้องมากรรมาธิการยุโรปเขาก็เอาไหมล่ะ ใช่ไหมเอาไหมล่ะถ้าเรียกประเทศอื่นก็เอาหมดก็กลายเป็นกฎหมายขึ้นมาเนี่ยยุ่ง นะครับหรือบางประเทศอาจจะไม่ต้องไปกรรมาธิการยุโรปเลยอาจจะเอาข้อเรียกร้องตรงนี้ อ้างเลยแล้วกูก็ออกกฎหมายประเทศกูเพื่อมาเอาเปรียบประเทศเราเนี่ยได้ทันที นะครับแต่เรื่องเหล่านี้ผมบอกให้ฟังว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นสมาชิก EU นะฮะรัฐสภาประเทศไหนมึงก็พิจารณาประเทศของมึงอย่ามาเสือกเรื่องประเทศอื่น ใช่ไหม อันนี้ของเราก็มีกฎเราของเราแบบนี้ นะครับ นะฮะ ว่าไปตามนั้นท่านผู้ฟังนะครับ อ่ะพักสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องที่ท่านผู้ฟังถามมา คือมันมีข่าวใช่ไหมมันผมไม่ได้พูดเรื่องนี้วันก่อนแตะไว้นิดเดียวคือเรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับรางวัลธนาคารกลางแห่งปี
ข่าวสารการเมืองกฎหมายประเทศไทย
68เพื่อนเราก็เขียนมาบอกว่าให้ผมพูดเรื่องนี้หน่อย
มีหลากหลายไม่รู้จะฟังจะเชื่อใคร
นะครับอ่ะ โอเคพักสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูเรื่อง
คนหนึ่งบอกว่าขาวที่เหลือบอกเหลืองแดงดำฟ้า
ธนาคารแห่งประเทศไทย ตกลงไอ้นี่
แต่ความจริงนั้นนะมันมีอยู่ได้แค่
ได้รับรางวัลนี่มันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ออสการ์มหานครจริงหรือไม่
ฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
หรือมัน กินเองชงเอง ให้กันเองเฮกันเองฮากันเอง
ใครจะหลอกเรา
นะฮะเริ่มมาพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันครับ
บนหลังเราก็ทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
แล้วทั้งหมดผลิตภัณฑ์ของมิสเตอร์ดีตอนนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากพื้นฐาน
คนเป็นหมื่นล้านสันดาน
base ของธรรมชาตินะครับ นะล้วนๆเลยท่านผู้ฟังครับก็เรียกว่าดีต่อสุขภาพดีต่อผิวพรรณแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงท่านผู้ฟังใช้แล้วจะรู้สึกว่าคุ้มค่าทีเดียวเชียวนะฮะ อ่ะผมจะยกตัวอย่างให้ท่านหนึ่งให้ฟังสักท่านนะครับ นะครับนี่นะนี่แฟนรายการรู้ทันนะครับแล้วก็เป็นแฟนๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีด้วยเขียนกันเข้ามาเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหน้าม้าแต่อย่างใด เล่าให้ฟังกันซื่อๆแบบนี้ครับบอกติดตามผมมาโดยตลอดนะครับชอบผลิตภัณฑ์มิสดีนะใช้ดีสมชื่อโดยเฉพาะครีมนวดนะแน่นะเป็นคนชอบทำสีผมมาก หลังทำผมนี่ผมจะสักๆใช่ครับผมมันจะเสียครับท่านผู้ฟังฮะ ทำผมสีผมใหม่ๆทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยนะใช้ใหม่ๆเนี่ยทำผมใหม่ๆเนี่ยผมมันจะเสียท่านผู้ฟังครับ ทีนี้นะก็บอกว่าพันกันด้วยนะครับแต่พอใช้ครีมนวดมิสดีแล้วเนี่ยผมมันนุ่มมากๆเลยมีน้ำหนักไม่ชี้ฟูสีผมสวยเป็นเงางามเป็นคนผมยาวมากๆนะครับ สระผมบ่อยๆก็เลยอยากให้พี่โด่งทำแชมพูกับครีมนวดแบบ refill ค่ะจะได้ช่วยลดขยะด้วยนะครับขอบคุณมาก นะครับสำหรับท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์มิสดีแล้วยังนะกรุณาเขียน มาบอกเล่า 90 เป็นรีวิวส่งกันถึงกันแบบนี้เป็นกำลังใจให้กับทั้งผลิตภัณฑ์มิสดีและเป็นกำลังใจให้กับรายการรู้ทันด้วยนะครับขอบพระคุณมากทีเดียว ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0923841222 หรือทาง LINE นะครับติดต่อได้ที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ